7 โมงเช้าครับ ผมมาสายหน่อยเพราะว่ามัวแต่กินกาแฟอยู่ จังหวะนี้พรานบอยมานั่งก่อนตั้งแต่6 โมง เก็บไปแล้ว2 แต้ม ตอนนี้เอาเรือลงเลยครับ เดี๋ยวไปดูว่าพรานบอย จะได้อะไรจาก ผลงานที่ยิงไปแล้ว2 นัด โอเคครับ พรานบอยลงไปงมแล้วนะครับ นี่เลยนะครับ ถ่ายภาพซูมให้เห็นกันใกล้ๆนะครับ ตอนนี้ผมนั่งอยู่บนห้างสูงตั้ง20 เมตรนะครับ เนี่ยระยะทาง พรานบอยอยู่ใต้น้ำครับตอนนี้ บอกว่าไซส์ที่ยิงเนี่ยเป็นไซส์4 กิโลนะครับ มองจากข้างบนลงไปเห็นตัวใหญ่มาก แต่ยังไม่เจอปลา <laughs> ห้างใหม่ที่ทำเสร็จเนี่ย พรานบอยยิงคนเดียวเนี่ยประมาณ4 ตัวนะครับ ทั้งปลาแรดทั้งปลาชะโด นี่เป็นตัวล่าสุด เห็นเล่าให้ฟังว่าตัวใหญ่มาก ลองงมไปอีกรอบละ ปกติแล้วถ้าปลา โดนยิงตายเนี่ยมันต้อง หงายท้องนะครับ มองเห็นเป็นสีขาว ไหนล่ะพรานบอย อ๋ออยู่นี่ ดูจากที่พรานบอยเล่าให้ฟังพิกัดที่แก กำลังงมอยู่เป็นจุดที่แกยิงเลยนะครับ นี่ละซื้อนี่โลดซื้อนี่โลด นี่ละช่องว่างโลด ไม่เจอ ดำลงไปหลายรอบแล้วไม่เจอ บอกแล้วครับมันเวิร์นลงมันสิต้องปีนท้องในป่า คือลักษณะที่เจ้าบอกว่ามันหางตีแดดๆนี่แล้วก็ พื้นที่แถวแนมเห็นกว้างปานนี่มันบ่มีปลาเสด็จขึ้นมารอบที่สองนั่นแสดงว่าปลาจมอยู่หันละโลด แม่นจมอยู่หัน บ่ไปไสไกลดอกจมอยู่หันละ ก็แม่นแล้วหันมองเวิ้งตัวจะว่าหันอยู่ซื่อนาโลด ฮะ พออีรวยนี่อยู่ติดต่อบ่หรือว่าอยู่
ถ้ามึงเทิงมันห่างต่อประมาณว่านึง
โอ้ยก็อยู่ซื่อนานี่แล้วโลดนี่
ฟังเทิงไหนเอาประมาณว่านึง
แมน ไปไกลโพดแถวที่สองนี่ไปไกลโพดมันอยู่ซื่อนานี่โลด อันละเริ่มลงหันละโลดลงหันละโลด โอ้โห โอ้ย ขึ้นมาแล้วครับเพื่อนๆครับ โอ้โห ตะกี้ งมไปตั้ง10 นาทีแกเลยพิกัดนะครับจำพิกัดตัวเองไม่ได้นะครับที่จริงอยู่ข้างตอวาเดียวนะครับ โอ้ไซส์สวยครับไซส์สวย ก็ยิงตรงบริเวณข้อต่อเดี๋ยวเราไปดูกันว่า กระสุนโดนตรงไหนนะครับ นัดเดียว โอเคครับ แต่ว่าบอกว่า ยิงไป2 นัดนะครับแต่เป็นตัวเล็กอีกนัดหนึ่งเดี๋ยวไปดูว่าตัวเล็กจะไซส์ไหนนะครับ ตัวใหญ่เนี่ยดูจาก บนห้างแล้วน่าจะมีร่วม4 โลนะครับตัวเนี้ย โอเคโอเคครับ เจอแล้วตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาดูแต้มที่2กันนะครับ ถ่ายจากบนห้างนะครับ พรานบอยยิงตัวเล็กนะครับ หลังจากที่ยิงตัวใหญ่จมลงไปแล้วก็มีชะโดรุ่นเล็ก ขึ้นฮุบน้ำตรงนี้แล้วก็ซัดลงไปเป็นแต้มที่2น้ำไม่ลึกนะครับ น้ำ เมตรกว่า เดี๋ยวซูมอีก จะได้เห็นกันชัดๆ โอ้โหมาแล้วนะครับนี่เลยครับแต้มที่สองโอ้ไม่ตัวเล็กนะครับ น่าจะมีกิโลเลยนะครับตัวเนี้ยไม่เล็กนะครับ โอ้โห พรานบอยมานั่งเนี่ยเช้าเนี้ยเจอชะโด4ตัวนะครับ นี่เป็นแต้มที่สองยิงไป2นัด ก็จังหวะ พอปลาตกใจแล้วก็ว่ายออกไป คุ้มเลยนะครับ เมื่อวานเนี่ยเพิ่ง ตัดกิ่งไม้ทำ เป็นเรียกว่า กองนะครับ เป็นกองเศษกิ่งไม้ ทำใหม่อันหนึ่ง ตัวนั้นกองเดิมนะครับทำเพิ่ม เป็น2กองนะครับ พื้นที่บริเวณรอบๆเนี่ย ไม่มี ซุ้มหลบหรือว่าไม่มีกอหญ้ากอไม้เลยนะครับ ถ้าปลาว่ายวนอยู่แถบเนี้ย ต้องเข้ามาหลบในซุ้มที่เราทำแน่นอน ถือว่าเป็น เรียกว่าการวางหมาก ที่ได้ผลนะครับ วันนี้ เจอแต้มแล้วนะครับ2แต้ม ก่อนหน้านี้ก็ยิงบ่อยนะครับพรานบอยยิงบ่อยแต่ว่า ลักษณะการงมเนี่ย หาปลาไม่เจอ วันสองวันก็ อืดขึ้นมา โอเคครับ จริงๆจังหวะ ที่พรานบอยยิงเล่าให้ฟังว่า ยิงชะโดตัวใหญ่ก่อนนะครับ แต่ว่าตัวเล็กที่เป็นปลาตัวผู้นั้นขึ้นซ้อน แต่ว่ามองไม่เห็นนะครับ ตามสูตรแล้ว ชะโดตัวผู้ก็จะขึ้นซ้อนแล้วเราก็จะยิงตามอีกนัดหนึ่งจะได้2ตัว ก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยววันหลังปลาตัวผู้นะครับ โดย สถิติแล้ว ตัวเดิมจะไปหาปลาตัวเมียเข้ามาหลบอยู่ในซุ่มเดิมนี่แหละครับ แกก็จะไปชวนสาวๆมาอยู่ใหม่ โอเคครับ ปลามาคนละจุดกันนะครับปลา2ตัวเนี่ย นี่รอยกระสุนนะครับ เข้าที่โหนกแก้มแล้วก็ทะลุไปที่ ครีบด้านซ้ายนะครับ ไซส์4โลแล้วก็ตัวเล็กในไซส์โล เข้าตรงรอยต่อนะครับ เข้าตรงรอยต่อแล้วก็ทะลุออก ท้ายครีบด้านขวา อยู่ภายในนัดเดียวนะครับ2นัด2แต้ม เป็น แต้มของพรานบอยนะครับทั้ง2ตัวเลยนะครับผมมาไม่ทันนะครับ <laughs> โอเคครับ ก็เดี๋ยวยังไงจังหวะที่ เป็ดนักล่าได้ภาพสวยๆนะครับจะเอามาลงให้ดูกันนะครับกดติดตามด้วยนะครับ โอเคครับ ชะโด ไซส์4โลบวกนะครับ เดี๋ยวยังไงให้พรานบอย กลับไปชั่งที่บ้าน เดี๋ยวจะรายงานน้ำหนักจริงให้ดูในคลิปนะครับเดี๋ยวจะเขียนลงไว้ในคลิป โอเคครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยว เป็ดนักล่าจะหาภาพสวยๆมาลงให้ดูกัน จากห้างที่สร้างขึ้น สูงถึง20เมตรนะครับ ห้างใหม่นะครับนี่ถือว่าเป็นแต้มแรกที่ ตัวใหญ่มากๆนะครับ มีไซส์ใหญ่กว่านี้นะครับใครอยากจะดูใครอยากจะชมก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ